กราบสวัสดีครับกลับมาพบกับพี่โกทอตันคนเดิมครับชี้เป้าฟุตบอลนะครับอ่าวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับวันเสาร์นะครับ วันนี้บอลเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวพี่โก ไม่ ย้อนกลับไปดูของเมื่อวานก่อนนะครับที่พี่โกได้ชี้เป้าไปครับ <coughs> คู่ที่หนึ่งครับสเปเซียพบกับอินเตอร์มิลานนะครับที่พี่โกชี้เป้าไปก็อินเตอร์มิลานครับแพ้ไปครับ สองหนึ่ง ครับ คู่ที่สองครับโคโลนพบกับโบคุมนะครับที่พี่โกชี้เป้าไปก็โคโลนครับอ่าแพ้ไปอีกนะครับ สองศูนย์ โอ้โห เมื่อวานไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับคู่ที่สามครับโกเฮดอีเกิลพบกับ อาร์ เค ซี วาไว้นะครับอ่าบอลเลื่อนนะครับคู่นี้ไม่มีผลนะครับ มาดูคู่ วี ไอ พี กันนะครับที่พี่โกได้ชี้เป้าไปครับเป็นปอโต้นะครับเมื่อคืนนะปอโต้ครับ ชนะไปครับ สามสอง ครับโอเคครับคู่ วี ไอ พี ของเราครับวินไปครับ มาดูของวันนี้กันเลยนะครับคู่ที่หนึ่งครับชาลเก้ศูนย์สี่พบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ คู่นี้พี่โกดูแนวทางวิเคราะห์มาแล้วก็ขอชี้เป้าไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอ่า คู่ที่สองครับแต่เวลาตีสองครึ่งครับเป็นบุนเดสลิกาดิวิชั่นสองครับฟอร์ทูน่าพบกับไฮเดนเฮลนะครับ อ่าคู่นี้พี่โกขอชี้เป้าไปที่ไฮเดนเฮลนะครับอ่า น่าจะคว้าแต้มกลับบ้านได้ครับ มาดูคู่ที่สามครับแต่เวลาตีสามครึ่งครับเป็นลีกของโปรตุเกสนะครับ วิเซล่าพบกับบาก้านะครับคู่นี้พี่โกขอชี้เป้าไปที่บาก้าครับเป็นทีมเยือนน่าจะคว้าแต้มกลับมาบ้านได้เช่นกันครับ มาดูคู่ วี ไอ พี กันนะครับแต่เวลาตีสามครับเป็นลาลิก้าสเปนสองนะครับ ลาสพาลมัสพบกับมาลาก้านะครับอ่า คู่นี้พี่โกก็ดูแนวทางวิเคราะห์มาแล้วก็เดี๋ยวก็ขอชี้เป้าไปในกลุ่มนะครับอ่าถ้าใครอยากจะทราบใครอยากจะได้อ่าแอดไลน์มาเพิ่มเพื่อนมาได้ครับ ที่กลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี พี่โกทอตันนะครับ เพิ่มเพื่อนไลน์เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับมีแอดนำหน้าครับ เค โอ เอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับอย่าลืมมีแอดนำหน้าครับ เค โอ เอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับรีบแอดไลน์เข้ามาหาพี่โกได้เลยครับ พี่โกรออยู่นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โกมาสรุปให้ฟังเช่นเคยครับสวัสดีครับ